สวัสดีค่ะมาพบกับนิชารันยาชินะคะ มาดูว่ารถใครมานะคะ
รอนะ ทุกคนสิ
ดูนะคะ
ใครมา
อ่อนเด้อ
ใครจะเป็นคนขับนะ
อืมรถใครมา
น่าจะเป็นเรา
แล้วใครขับนะคะ
กับพี่ชิคนะคะ
บังผู้บ่าวก็เอ
อืมเนี่ย
เออรู้ฉันไม่ได้อยากดูเธอ โน่
เออ
เธอมาบังฉันทำไม
บังทำไม
เอา ปิดทำไมอ่ะ
เปิดก่อน
เปิดประตู
สั่งเด้อ
มีอะไรมาฝากแอดมินเปล่า
เอามาคือเรียนที่สั่งไว้เดี๋ยว
<laughs>
เอาเลย โอ๊ย
พากันไปบุญบ่
เอ้ยลืมบอกว่าเอาตาประทับนี่เหรอ
จักแล้ว
ไม่ใช่ ลืม
ป้าหอนเถอะเนาะ
อืมหอนปะ
เออปิดบัง
ป้าทำไมปิดประตู โอ้
โอ้ห่วงแต่ว่า
ย โหดแล้ว
มียายคำใสมาด้วยนะคะ
ไปไปหามน้ำ เขาโทรมานำอีกนี่
ป้ามีได้อาบน้ำสบ
อ๋อก็
โอ้
ไม่ใช่อะไรนะ
ถ้าถ้าก็ไป
มันไม่ใช่อย่างที่คิดไว้
ถ้า
จุมเจ้าไปรถผู้ใดสะ
ไม่จักเลยเขาไม่ได้ไปใด
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปบอก
คือ
ยังหายตัวไป
หายตัวไป หายตัวไป
ลืม ลืมฝากซื้อของกินที่เต่างอย
อ้าวไม่ได้ไปล่ำบ่
เฮ้ยเขาไทยบ้านสูง
แอดมินก็ขออนุญาตเข้า
โอ
ลง้ไลฟ์ก่อนนะคะทุก
ร้านกัน
มาดูไอ้หัว
คนเดี๋ยว
แสดงว่า
แดง
เจอกัน
จะโดนนะเนาะอะไร
ตอน
หัว
นะเนาะ
บ่ายนะคะทุกคน
แดงเปลี่ยนสีไหมหัวแดง หัวแดงเปลี่ยนสีไหม
สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอจบมาเด้อมา
นี่นะคะ เปรี้ยวได้อะไรนะคะโอ้มี
เปรี้ยวได้ของฝากไหนดูสิ
โอ้โห
ของฝากมาด้วย
โอ้โห
อันนี้ก็คือของฝากของแอดเปรี้ยว
อ่ะ
โห
อ๋อที่ที่นุถือลงมาเมื่อกี้ใช่
อืม
ใช่ใช่
ไหม
คือเลิศ
My
เปรี้ยวอุ้ย
โอ้ย
God ลอง
เปรี้ยวจะเป็นมิสเดียว
test สิ test test
เทสได้เหรอ
ได้สิ
เอา
เคยใช้แต่ลิปจุ่ม
ใช้ตะลิบ
สีมันเจ๊เกิน
มันใช่เหรอเดี๋ยว
ไหนไม่ไม่ลองทาดูก่อนมัน
อ่ะลองซิลองซิ
สีในแท่งมันก็อันนี้
เป็นจะแซ่บแฮะ
เป็นแต่
กัดกินเลย
โอ้ย
อืม
เออมัน
เออ เข่าอ่ะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะ
เฮ้ยมันเป็นสีส้มๆนะ
เออ สีสวย อือหือ
คือเปรียว
เออ
อะไร
เปรียว เปรียวคือแบบนี้นะสีแบบ
อร่อยเหรอ
เออ
นี้นะ
สีในเนี้ยมันสีในเนี้ยมัน
เออ
มันสีมัน หอม เออ หอมมากเลย
อืม
วานิลา
อืม
สีในแท่งเหมือนมันสดนะแต่ว่า
อืม
หอมปะ
พอทาแล้วมัน มันโอเคเลยอ่ะ
ใช่พอดี
อืม
ตาเครื่องหอนกัน
ปกติใช้แต่ลิปอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยิบจุ่ม
ลิปจุ่ม
ลิปจุ่ม <laughs> ลิปซอง
ลิปซองเออนั่นแหละโอเค
ลิปซองเซเว่น
นึกว่า
นะคะ ขอบคุณนะคะ
นึกว่าหมูจุ่มนะเนี่ย
นี่
เออเนี่ยหมูจุ่ม
ของฝากจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิ้นชิ้นไหนบ้างอ่ะ
หืม
เดี๋ยวยืนรออยู่นะ
เอาก็
อืม
ยืนรออยู่นะเนี่ย
นี่ไงหนึ่ง
มีแป
ของฝากจากพี่หนุ่ยนะคะ
้ง
อืมมี
อ่ะบอกชื่อได้
อือ
แป้ง
เลย
หือ
แล้วก็อะไรไม่รู้ลิปสติก
อ๋อก็มีโอ้ยที่กรีดตาหรือเปล่า
อายไลเนอร์หรือเปล่า โอ้ยมัสคา
โอ้ยมา
มาคารา
ร่า
ค่ะ
อืม อืม
อันนี้ก็ลิป
อ่ะลอง test สีนี้สิ
สีนี้จะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เอ้ย
อืมไม่ได้มัน
สีนี้น่าสวย
อืม
เข้ากับหน้าเปรี้ยวเลยนะเนี่ย
อ๋อ Estée Lauder
โอเค
ดีว่ะ
Oh my god
โอเค
ขอบคุณนะคะ นี่ของฝาก
จะฟ้าว
เอาก็มันหมดเลยเนาะ
test แป้งสะก้อน
อืมเฮ้ย
ไหนเบิ้งเปิดเบิ้งกันเนาะ
เดี๋ยว
เบิ้งเบิ้งแด
เปิดนะเลยอ๋อไม่ใช่แป
โอ้ยไม่ใช่
อ๋อ
้ง
แป้ง มันไม่ใช่แป้งนะทุกคนมัน
อืม
มันคือ blush on
เป็น เออ
อืม
เราก็นึกว่าเป็นแป้ง
ไหนดูสีสิ เอ้ย มันชมพูพีชพีชเออ มันเข้ากับเธอ
อืม
อืม
โอเคนะคะ นี่ทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
โอเค
พี่หนุ่ยนะคะ พี่หนุ่ยนะ ที่มารอบก่อนนะคะ ที่เป็นเอฟ
อืม
ซี มารอบก่อนนะคะ
แล้วก็
พี่แกก็หาของฝากมาให้แอดเปรี้ยวนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ขอบคุณเลยนะคะ พี่หนุ่ยนะคะ
ใจดีมากๆเลยนะ
ใช
ของเพิ่ง
่
คะ
ถึงนะ <laughs> แกฝากให้ตั้งนานแล้วนะ
ที่
แต่ว่าป้าลืมนะคะ
เราไปเราไปวันนั้นเรา
เออรอบรอบก่อนเราไปวังเยี่ยม
ใช่ ป้าลืมให้นะคะ
ปาลืม
พี่แกฝากไว้กับป้านะคะ เพราะว่าพี่แกไปหาป้าที่
วัง
วัง
วังเยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมอืม
อ่าโอเค
ก็เลยฝากไว้กับป้าแต่ป้าลืมนะคะ
แล้วมารอบนี้ก็ฝากมากับ บ่าวนุ
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่าวันนี้บ่าวนุก็มีภารกิจมารับนางรำที่บ้านขัวสูงเนาะ
อื
ใช่
แต่รอแต่รอพี่ชิดไปอาบน้ำอยู่ตอนนี้นะ
ม อ๋อ
เพราะว่าเมื่อเช้าพี่ชิดบอกว่า <laughs> บ่ได้อาบน้ำ
อ๋อ ภารกิจไปรับนางรำที่ขวดสูงมีหน้าเหรอเอารถตู้มา
ใช่ ใช่ แต่วันนี้น่ะตอนนี้เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาแล้วเนาะ
ใช่
ถ้ากลับไปนี่คือ
รำพอดี
ประมาณบ่าย
เขารำกันกี่โมงอะบ่ายเหรอ ช่วงบ่ายหรือช่วงเย็น
อืม ไม่รู้อ่ะถ้ากลับไปถึงนี่บ่ายสองแล้วนะ
อื
อืม
ม
บ่ายสองก็น่าจะประมาณสักบ่ายสามน่าจะลำมั้ง
อืม
แต่นางรำอยู่ที่ภูสูคือแต่งตัว
รอนานแล้วใช่ไหม
รอตั้งแต่เช้าใช่ตั้งแต่เช้านะเห็นที่เออ
อืม
แม่ผู้ใหญ่เนาะแม่ผู้ใหญ่เอ่อแฟน
ขวดสูง
พี่ดอนอ่ะ
ใช่
แกไลฟ์สดก็รอแต่เช้าก็ไม่ไม่แปลกใจหรอกว่าระยะทางเดินมากกอกจากว่านอนมากกอกก็ไกลเนาะ
ใช่ไกลมาก
ใช่ก็เลยมาถึงช้านิดนึง ถ้าแต่งหน้าไว้ก็แต่งใหม่
ไม่เป็นไรบนรถมีแอร์ค่ะ
เออใช่
นี่รถ เรามี รถตู้มา รับนางรำนะคะ โอ๊ย
จะเดินรับนางรำจะเดินทางไป รำอีกหนึ่งที่อยู่ที่เอ่ออำเภอวานอนเนาะ
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนิชารัญญาชีพด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่